สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม ห้า กลุ่มเศรษฐกิจค่ะ ก็ที่เราจะทำกันก็คือการเดินตรวจตึก ก็เหมือนของอาจารย์รัตนา เหมือนที่อาจารย์รัตนาทำอยู่ตอนนี้ชุมนุม
พิทักษ์สิ่งพิทักษ์ทรัพยาพยากร
พลังงาน เออพี่นักพี่นักอันนั้นอะที่อาจารย์รัตนาทำอยู่อะก็คือคือพวกเราอะจะไปเดินตรวจตึกเหมือนกัน แต่คือว่าจะไปเข้าร่วมกับอาจารย์รัตนาเหมือนกับว่า ไปช่วยปะประมาณว่าไปช่วยอย่างนั้นอะแล้วก็แบ่งเวรกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าแต่งเลิกเรียนใช่ปะเวลาแบบเราเลิกเรียนเราเลิกเรียนกันไม่ตรงกันถูกปะใครเลิกช้าสุดอะไรประมาณเนี้ยก็แบบไปเดินตรวจตึกแบบเออปิดไฟปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นอะ
จุดประสงค์นะคะ เราก็จะดูว่ายอดของยอดค่าค่าไฟค่าน้ำของเราลดลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้น่าจะมียอดคงเหลือแบบงบงบงบค่าไฟน้อยลงเอออาจจะมีแบบอะไรอะอาจจะแบบเงินเหลืออาจจะหลาย
เออก็แบบเออเนี่ยจุดประสงค์หลักคือแบบเอออยากลดค่าไฟ
ๆอย่างรายได้เพิ่มขึ้นกิจกรรมเพิ่มขึ้น
อืมไม่มีอะไรแหละแค่นี้
ขอบคุณค่ะ